แบบแรกก็จะเป็น กระดาษเลเบล แล้วอันที่สองก็ใช้กระดาษไขค่ะ อันที่สามใช้เป็น นี่ค่ะกาวสองหน้า แบบที่สี่ก็จะเป็น ตัวกระดาษสติ๊กเกอร์ค่ะ และแบบสุดท้ายก็เป็นแผ่นรองสติ๊กเกอร์เก่าค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นจะมาทำสติ๊กเกอร์กันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะมีวิธีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเฟิร์นจะขอวาดรูปก่อนค่ะ วาดด้วยปากกาเลยนะคะ นี่วาดรูประบายสีเสร็จแล้วค่ะ มีสัตว์ประหลาด มีไข่ดำ มีดอกทานตะวัน และก็มีปีกนางฟ้าค่ะ มีมิกกี้เมาส์ใส่หมวก ไอติม คัพเค้ก โลลิปอป หมีแพนด้า สตรอเบอรี่ แล้วก็มงกุฎค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นขอตัวไปตัดก่อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเครื่องปริ้นก็ไม่ต้องมานั่งวาดก็ได้ค่ะ ปริ้นออกมาเลย
หมายถึงว่าเลือกรูปสวยๆที่ชอบมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะก็ไปตัดมาแล้วค่ะ ก็ใส่ไว้ในกล่องใสนี่นะคะ ต่อมาเฟิร์นจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ วันนี้เฟิร์นจะทำทั้งหมด 1 2 3 4 แบบด้วยกันค่ะ ใช้ 4 อย่างนะคะ เพื่อนๆมีอันไหนก็ใช้อันนั้นได้เลยค่ะ อันนี้นะคะคือกระดาษเลเบลค่ะ
กระดาษพวกติดป้ายชื่อที่มัน
ใช่ค่ะ ที่มันจะเขียนได้
ลอก แล้วก็ลอกออกมาได้ใช่ไหม
ก็เป็นสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษสติกเกอร์ค่ะ
โอ้อันนี้พิเศษหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นกระดาษสำหรับทำสติกเกอร์เลย
แบบอันนี้เป็นแบบใสนะครับ
ใช่ค่ะอุ้ย
มันมีแบบใสกับแบบขุ่นด้วย
ลืมไปค่ะ วันนี้เพิ่งมาทำ ใช้ 5 วิธีค่ะ
ห้าแบบเลยเหรอโอ้ห้าวิธีเลยวิธีที่สามคือ
ส่วนอันนี้เป็นกระดาษไขค่ะ
กระดาษไขนี่กระดาษแบบไหนที่ใช้ทำขนมปะ
ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกระดาษสติกเกอร์เก่า แผ่นรองสติกเกอร์เก่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่ เทปกาวสองหน้าแบบไซส์ big นะคะ
อืม
นี่ก็ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ
ต้องร้านใหญ่ๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าไปร้านเล็กๆแล้วมันมีแต่ไซส์เล็กๆอะค่ะ
พอเราไป
นี่นะคะ แล้วอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีสกอตเทปใสเหมือนเดิมค่ะ
แต่ก็เทปแบบที่เราใช้แพ็คของเลยใช่ไหมครับอันใหญ่เลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ใหญ่เท่าไอ้นี่เลยค่ะ เท่ากันนะคะ
โอ้เท่ากัน
แต่อันนี้ใช้ไปเยอะแล้วจะหมดแล้ว ส่วนอันนี้เป็นเทปจิ๋วค่ะ
เชฟจุดเอาไว้แปะ
แปะกระดาษไขค่ะ
ฟอยล์ กรรไกรใช่ไหม
แล้วก็กรรไกร
อันนี้สินค้าคุณ
แบบเลเบลนะคะ มันจะมีอันที่ต่างจากอันอื่นทุกอันนะคะ คืออันนี้มีอันเดียวเลยก็คือพอออกมานะคะ ขอบอันอื่นมันจะเป็นออกมาขอบใสใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยขอบข้างๆมันจะเป็นขอบสีขาวขุ่นนะคะ
อืม
มีผู้หญิง อันนึงเอาเป็นคัพเค้กนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเอาเทปใสมาค่ะ แล้วเราจะแปะมันลงไป
อืม
เพื่อเหมือนเอาไว้เคลือบนะคะ
ตัดไหมครับ
นี่เราก็จะตัดออกมาก่อนนะคะ มันจะมีช่องเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่ แล้วก็ดูนะคะ
อืม
เลเบลนี้ก็จะมีหลายไซส์นะคะ นี่ความจริงถ้าใครอยากได้เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็เก็บไว้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็สวยดีนะคะ
อืมใช่นะก็ง่ายดีนะอันนี้เกิดเป็นสี่เหลี่ยมไหมสวยดี
ใช่ ค่ะ อันนี้มันจะเก็บเป็นสี่เหลี่ยม
มันเป็น กรอบมันสวยดีนะ
กรอบตรงนี้มันก็จะเป็นขาวขุ่นด้วยนะคะ พอแกะออกมา เพราะว่าอันอื่นกรอบมันจะเป็นสีใสใช่ไหม
อืม
แต่นี้มันจะเป็นขาวสีขาวขุ่น ถ้าเราจะเก็บเอาไว้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เราก็ตัดให้มันสวยๆหน่อยนะคะ จะทำเป็นมุม แต่ตรงที่ไม่ใช่สติกเกอร์ก็ตัดออกไป นี่เป็นแบบสติกเกอร์เป็นแผ่นเลยค่ะ ก็สวยดีนะคะ กับอีกอันนึง ก็ตัดแบบเหลือขอบเอาไว้นะคะ นี่สวยเลยทั้งคู่เลยค่ะ นี่ ต่อไปนะคะจะใช้เป็นกระดาษไขค่ะ ก็ต้องแปะสกอตเทปสี่มุมอันเล็กไว้ก่อนนะคะ เพื่อกันไม่ให้มันเลื่อนขยับขยื่นได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเทปใส่นะคะ แปะให้ทั่วแผ่นกระดาษไขแล้วเลยค่ะ ก็วางไปตัวที่เราต้องการจะทำนะคะ 3 อันนี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าที่เหลือต้องเก็บไว้ทำแบบอื่น นี่เราวางเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วก็เอาสกอตเทปใส่มาอีกแผ่นยาวๆนะคะ แปะมันลงไปค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีฟองอากาศ ค่อยดีด นี่ แล้วก็ดึงกระดาษไขขึ้นมา ชึบ
โอ้โชว์พี่หน่อยสิครับ
เดี๋ยวต้องตัดขอบขอบออกก่อน ต่อไปเราก็จะตัดตัวสติ๊กเกอร์ออกมากันเลยค่ะ ตัดให้เหลือขอบไว้นิดนึงเหมือนเดิมนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราตัดประชิดเลย มันก็จะทำให้มันหลุดออกมาได้นะคะ ก็จะได้3อันนี้มา ซึ่งตัวนี้นะคะจะไม่เหมือนตัวนี้ คือตัวนี้ขอบมันจะเป็นสีขุ่นนะคะ แต่ คือถ้าเกิดใช้เจ้าตัวกระดาษสติ๊กเกอร์นะคะ มันขอบมันก็เป็นสีขุ่นเหมือนกันค่ะ แต่พอแกะออกมาก็เป็นสีใสนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นสีขุ่นทั้งที่แกะออกมาก็ยังเป็นสีขุ่นค่ะ แต่อันนี้ขอบมันจะเป็นสีใสค่ะ จะเป็นวิธีเทปกาวสองหน้าค่ะ ก็แกะออกมาตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราจะทำกี่อัน แล้วทีนี้เราก็ตัดชึบเลือกรูปของเรามาเงยหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดมันลงไป ชึบ มันก็จะติดเลยนะคะเนี่ย ก็ รูปนี้อีก ก็ นี้ พิบพิบพิบ แล้วก็รูปสุดท้ายเป็นรูปนี้แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เทปใส่แผ่นใหญ่อีกแล้วค่ะ
จริงๆไม่ได้ตัดทีละเล็กเคลือบทีละชิ้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่เคลือบไปทีละทีเดียวมันหมดมันง่ายกว่า
อื มโอ้ ว้าว
เนี่ยถ้าเก็บไว้เป็นแผ่นเป็นคอลเลกชันอันนี้พอจะใช้มาแล้วก็ตัดตัดตัดชิบชิบชิบผมว่าได้ค่ะ แต่คือมันจะตัดไว้เลยเพราะว่าเวลาจะใช้มันจะได้แกะได้เลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งตัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ 4 ลูก ที่ทำจากเทปสองหน้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบเบสิกค่ะ คือใช้กระดาษสติกเกอร์ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เลือกรูปที่เราต้องการมานะคะ มันจะทำ3ลูก วางไป เมะ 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 อุ้ยผิดด้าน แบบนี้นะคะ วางให้มันเงยหน้าขึ้น แบบนี้ ก็เอาสกอตเทปใส่มาแปะเลยค่ะ แล้วก็ตัดจบ ขอใส่สกอตเทปใส่หน่อยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ทั้ง3รูปที่ทำจากกระดาษสติกเกอร์ค่ะ วิธีสุดท้ายค่ะ ใช้เป็นแผ่นรองสติกเกอร์เก่านะคะ ก่อนอื่นก็เอาสกอตเทปใส่นะคะ มาแปะ เท่าที่เราต้องการนะคะ ก็ต้องไล่ฟองอากาศออกให้หมดด้วย ของเฟิร์นแค่2ชั้นก็พอแล้วค่ะ เพราะเฟิร์นจะทำแค่3ตัว แล้วก็ตัดมาตามไอตัวแผ่นรองสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เอามาตามที่เราต้องการนะคะ แล้วทีนี้ก็ตัดขอบที่เกินๆออกมา ออกนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำ นี่นะคะ แล้วเราก็เอารูปมาวาง แล้วก็เอาสกอตเทปใส่นะคะ แปะลงไป ปึ๊บ นี่นะคะ 3ตัวก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้นะคะ การทำสติกเกอร์ทั้งหมดกี่แบบเลย 1 2 3 4 5 แบบของเฟิร์นก็จบลงแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีวิธีการทำสติ๊กเกอร์มาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันแบบจุใจ 5 วิธีเลยค่ะ ใครมีวัตถุดิบอันไหนนะคะ ก็ใช้อันนั้นได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย